สวัสดีครับเพื่อนๆชาวบอนไซผู้ใฝ่หากระถางโหดทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ หากหายกันไปนาน เกือบเกือบเดือน ก็คือช่วงนี้นะครับรับงานรับเหมา ต่อเติมบ้านนะครับ ก็ประมาณหนึ่งเดือน ห่างหายจากการทำคลิปให้ ได้ชมกันนะครับ พอดีเสร็จงานปิดจ็อบไปเมื่อวาน วันนี้ก็เลยถือโอกาสทำคลิป ให้ชมกันนะครับ เพื่อที่จะได้ ไม่ขาดการติดต่อนะครับ ตื่นสายหน่อย เพราะว่า เหนื่อยนะครับ ปวดเมื่อย ก็ขอนอนตื่นให้สาย ตื่นเช้ากลับค่ำมาหลายวันแล้วครับ ก็ชาร์จพลังด้วยการ นอนบนเตียงตื่นสาย เดี๋ยววันนี้ เราจะพาชมต้นไม้ใหญ่ๆนะครับ เปิดคลิปแรก ของการห่างหายไปนาน เกือบเกือบเดือนด้วยการพาชม ยังไม่ได้ทำกระถางอะไรเพิ่มเติมนะครับ ไม่ได้ทำอะไรเกี่ยวกับต้นไม้เลยครับ ฟูเต็มไปหมดเลย เดี๋ยววันนี้ก็จะ ทำเบาๆก่อน แค่ถือ กล้องนะครับ เดินชมไม้ก็พอ วันนี้ก็จะพาชมไม้ที่ มีขนาดใหญ่นะครับ ที่เรานำเข้ามา ไปดูพัฒนาการของเขานะครับ ว่าไม้ขนาดใหญ่ที่ผมนำมาไปถึงไหนกันแล้ว ต้นแรกที่นำเสนอก็เป็นเจ้าต้นตะโก ต้นนี้นะครับ นี่ ดูจากหัวเขียง เริ่มต้นจากหัวเขียงก่อนนะครับ แล้วก็ลำ นี่ครับ ลำที่เราเลี้ยงเป็นลำต้นหลักที่เราเลี้ยง ก็ได้ประมาณ เศษหนึ่งส่วนสี่นะครับ ของลำต้น ของตอหัวเขียง อันนี้กิ่งนี้แล้วก็ทาบ แล้วก็มัดไว้นานแล้วยังไม่เปิดดูเลยครับ ยังไม่มีเวลาเปิดดู ส่วนกิ่งนี้ก็ เป็นกิ่งหนึ่งที่เราสร้างไว้ก็ ค่อนข้างที่จะ ไล่เลี่ยกันกับ เจ้าตัว ลำต้นหลักนะครับ นี่ขนาดเท่านิ้วชี้ อันนี้ก็ใหญ่มากแล้ว ดูความสูงนะครับ ดู สูงมากครับหากินเก่งมาก เกือบ ถึงชั้นสองครับ ยังไม่ถึงปี จากกระถางตุ้มดิน กระถางดินแค่นี้ครับใบแค่นี้ นี่เลยครับขนาดเทียบกับตัวผมนะครับซึ่งผมตัวใหญ่มาก เห็นไหมครับลำเบิ้ลเริ่ม พัฒนาการดีมากครับ ลำโคตรสูงใหญ่ ต้นที่สองกันบ้างครับ ดูอันนี้ไม่ได้เท่าไหร่นะครับ ก็คือต้นนี้ก็คือ โดนทิ้งร้างไว้ในสวนยาง มาเป็นปีโดยไม่ทำอะไรเขาเลยนะครับ ก็เอามาพร้อมกันกับต้นตะกี้นะครับ <coughs> แต่ต้นตะกี้เจริญดีมาก ส่วนต้นนี้นะครับ ดู หัวเขียงแล้วก็ดูลำต้นเมนหลักครับเล็ก เล็กกว่านี้ก้อยผมอีก อีกอย่างนะครับเพราะว่า เขาเลี้ยงหลายกิ่งพร้อมๆกันนะครับไม่เหมือนต้นตะกี้ที่เลี้ยงแค่กิ่งเดียว สองกิ่งนะครับ ต้นนี้ก็คือหนึ่งสอง สามสี่ และห้านะครับเห็นไหมครับ เขาก็เลย เจริญเติบโตช้านะครับเจริญเติบโตพร้อมๆกัน แต่รู้สึกว่ากิ่งนี้จะเร็วกว่าเพื่อน อีกสักหน่อยก็คงได้ทดนะครับเพราะว่าเขาใกล้เคียงกับต้นนี้แล้วนะครับ พอทดตัวนี้เสร็จ สารอาหารก็จะขึ้นไป ตรงกิ่งอื่นโดยเฉพาะกิ่งเมนหลัก ที่เราตั้งใจ จะให้เขา เร็วๆนะครับ แล้วก็กิ่งนี้ ก็ค่อนข้างที่จะยากหน่อยเพราะว่าเป็นกิ่งตก อันไหนที่เป็นกิ่งที่ไม่ไม่ชี้ขึ้นข้างบนก็ จะช้าหน่อย นี่ครับต้นที่สอง นะครับเปรียบเทียบกับตัวผมนะครับ ก็ค่อนข้างใหญ่ ต้นที่สามนะครับเป็น ป่าหมากนะครับ สองต้นนี้ครับ หมากมั่งคั่ง โอ้โหดูข้างด้านหลังดูด้านหลังโคตรรกเลยครับไม่มีเวลาทำเดี๋ยวจะจัดการกันครับ ต้นไม้หน้านี้ก็จะ ช้านะครับ ถ้าไม่ทำ แทบไม่เดินนะครับไม่เหมือนหน้าฝน หน้าฝนนี่ผมซอยกิ่งทำกิ่ง ทุกอาทิตย์เลยครับอาทิตย์หนึ่งงอกอาทิตย์หนึ่งงอกออกมาแล้ว ซ่อมทุกอาทิตย์ แต่ตั้งแต่เข้าหน้าหนาวมานี่ก็ ชะงักไปเลยครับ ใบก็เริ่มร่วง ตาม กาลเวลานะครับนี่ตามสภาพ ของความเก่าแก่ เดี๋ยวก็จะมา ทำการ ฟื้นทั้งต้นไม้ฟื้นทั้งคนนะครับ พร้อมๆกันเลย โคตรเท่ครับเป็นป่าหมาก สี่ต้น พ่อแม่แล้วก็ พี่ชายน้องสาวนะครับ เป็นครอบครัวสี่คน นี่ครับเปรียบเทียบกับตัวผมนะครับ ลำเบิ้ลเริ่ม เดี๋ยวซ่อมแซมไปพร้อมๆกัน ต้นที่สี่กับต้นที่ห้านะครับดูไปพร้อมๆกันเลย ครับ ต้นไม้ขนาดใหญ่ หมากเล็กหมากน้อยนะครับ กีบนี่โอ้โห โคตรโหด ดูต้นแรกนี่ก่อนนะครับ ดูรายละเอียดต้นแรก อยากให้ดู หัวเขียงเออหัวเขียงก็หนึ่งส่วน หนึ่งส่วนสี่นะครับ เหมือนกับทุกต้นที่เอามา ดูครับ ดูเมนหลักดูความสูงของต้นเมนหลักนู่นครับ ขึ้นไป จนถึงชั้นสอง เลยชั้นสองไปนู่นนะครับ คาดว่ารากคงจะหยั่งลงพื้นดินเรียบร้อยแล้ว ถ้าจะย้ายกระถางต้องตัดราก กิ่งหนึ่งก็ ตัวนี้เป็นกิ่งเดิมที่มากับต้นไม้นะครับ เราก็เลี้ยงแค่นี้นะครับเขียงนี่แล้วก็เลี้ยงขึ้นไป ที่เหลือก็จะเลี้ยงขนาด ตัวนี้นะครับ เลี้ยงขนาดตัวนี้อยู่ดี ตอนได้มานี่ก็คือเขาตัดมานะครับตัดให้เราแค่นี้ เราก็เลี้ยงต่อ ก็สูงเหมือนกันนู่นขึ้นไปนู่นเลย ก็คือแค่นี้ยังไม่พอนะครับต้องใหญ่ๆให้กับสมส่วนกับลำต้น กิ่งสองก็เหมือนกัน ก็ยาวไปนู่นเลยครับเห็นไหมครับ ก็คือต้นนี้ เลี้ยงไปพร้อมๆกันทั้งสามกิ่งนะครับ แต่ข้อดีของ เจ้าต้นนี้ก็คือกิ่งเมนหลักจะหากินเก่งกว่าเพื่อนนะครับ ซึ่งเป็น สิ่งที่เราต้องการอยู่แล้ว พวกนี้ก็คือตัวรอง กิ่งนี้ก็ต้องใหญ่กว่ากิ่งนี้นะครับ และมันก็หากินเก่งกว่ากิ่งนี้ซะด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องดีอีกเช่นกันนะครับ ว่าเราต้องการให้เขาโตกว่าอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูอีกต้นหนึ่ง จากต้นนี้ก็ กีบรอบรากรอบเหมือนกันนะครับ รากนี้เป็นที่ต้องการของผมเลยก็คือไม่ต้องเยอะมากเท่าไหร่ สามง่ามดีที่สุดสี่ง่ามก็จะเยอะเกินไปแล้วแต่พออนุโลมได้อนุโลมได้นะครับสี่ยอดสี่สี่ง่ามนะครับ มาดูหัวเคียงกันก่อนครับอันดับแรก ลำต้นอันนี้คือกิ่งนะครับจะทำเป็นกิ่งส่วนลำต้นเมนหลักเราจะใช้ตัวนี้ ดูครับขึ้นไปนู่นเช่นกันต้นนี้ก็ หากินเก่งเช่นหากินเก่งเช่นกันนะครับ เดี๋ยวเราต้องทดอันนี้แล้ว ทด เบรกเจ้าตัวนี้ไว้เพื่อที่จะให้สารอาหารขึ้นมา ตรงเมนหลักเร็วๆนะครับ โอ้โหดูครับ กิ่งที่เราดัดไว้คือกิ่งนี้แต่กิ่งที่เราไม่ต้องการดันเป็นกิ่งนี้ โอ้หักออกก่อนโตเร็วมาก เผลอแป๊บเดียว ดูครับอันนี้เช่นกัน นี่ <coughs> ทฤษฎี ง่ายๆนะครับต้นไม้บอนไซก็คือ กิ่งที่ออกมาใหม่มักจะโตเร็วกว่ากิ่งเดิมเสมอนะครับ หักทิ้งไม่เอา ผมไม่ต้องการกิ่งนี้ <coughs> ออกมาทีหลังมันมักจะใหญ่กว่านะครับ โอ้โหดูอมลวด อมลวดไปหมดแล้ว เดี๋ยวต้องหาเวลาแกะลวดแล้วครับ กิ่งนี้เป็นกิ่งที่ได้มาจาก ธรรมชาติของเขานะครับ ลำใหญ่มากส่วนเราเลี้ยงแค่นี้นะครับขึ้นไป กิ่งนี้ก็น่าจะ ถ้าเลี้ยงอันนี้ได้เนี่ยครับ อันนี้เราก็ต้อง น่าจะพอแค่นี้นะครับเพราะว่าใหญ่ใหญ่สมส่วนแล้วไปเลี้ยงกิ่งอื่นเอาเวลาไปเลี้ยงกิ่งอื่นดีกว่า อันนี้ก็ไม่ใช้นะครับ ทิ้งออกไป ไม่ได้มาดูแลเป็นป่าครับรกมาก เดี๋ยวลองเทียบสัดส่วนกับตัวผมนะครับ นี่ครับ พอยืนเทียบกันแล้วเป็นยังไงบ้างครับ ตัวเบอร์เริ่มเลยนะครับ สูงเท่าเท่า สูงกว่าด้วยซ้ำ <laughs> นะครับ สวยงาม แล้วมาดูอีกต้นนะครับ ต้นนี้จะรู้สึกว่าจะใหญ่ที่สุดแล้วนะครับ อยู่ในกระถางเล็กกระจิ๊ดเล็กนิดเดียวครับ ก็คือไม่ตั้งใจจะปลูกตรงนี้ครับ แค่ฝังฝากไว้เฉยๆ ยังไม่มีเวลาทำ โอ้ เก็บเนี่ยอย่างโหด มัดไว้ อยู่กับหัวช้างนะครับ หัวช้างก็ไม่มีเวลาทำสักที ต้นใหญ่ขนาดนี้ก็น่าจะอีกนานครับ ไปปลูกฝังไว้ฝังลืมเลยครับ กิ่งนี้ น่าจะไม่เอานะครับ เพราะว่ามันอยู่ตำแหน่งที่ต่ำเกินไป น่าจะเล่นตั้งแต่ช่วงนี้ขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวลองเทียบกับตัวผมให้ดูนะครับ นี่เลยครับ สูงมาก ต้นใหญ่มากครับ ครับคือต้นที่เจ็ดที่แปด เป็นต้นหมากเล็กหมากน้อยเช่นกันนะครับ แต่พวกนี้เป็นโครงสร้างที่ ได้กิ่งแขนงอะไรกันหมดแล้ว เลี้ยงแต่ขนาดอย่างเดียวครับ ดูจากเทียบกับมือนะครับ ผมทำกิ่งอะไรไว้หมดแล้ว รอขนาด ซึ่งหน้านี้ก็ ลำบากหน่อย ต้นไม้ไม่เดินนะครับ หน้าหนาว ก็คงรอหน้าร้อนแล้วก็หน้าฝนนะครับ สองต้น ดูกิ่งเมนหลัก จากหัวเขียนะครับ ก็ไม่เท่าไหร่เพราะว่า ราก ยังไม่หยั่งลงพื้นดินนะครับ ก็เลยทำให้เขาช้าไปหน่อย และกระถางเอาใบเล็กนิดเดียว ต้องหาโอกาสเปลี่ยนดิน ดูอีกต้น ตัวนี้เป็นซากนะครับ ครึ่งหนึ่ง เราก็เลี้ยงจาก ซากนี่นะครับ ขึ้นมา ดูกิ่งเมนหลัก เทียบกับฝ่ามือนะครับ ฝั่งนู้น ฝั่งนู้นนะครับ มีเนื้อเยื่อทั้งหมดนะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นซากทั้งหมด คนละครึ่งครับ นี่ กิ่งก็ เยอะแยะมากมาย เลี้ยงไปเรื่อยๆ ไม่รีบนะครับ อาการก็น่าจะเหมือนกันก็คือกระถางใบเล็กเกินไปแล้วก็ รากไม่หยั่งครับ เพราะว่าใบสองใบนี้เราขนย้ายบ่อยมาก ย้ายไปย้ายมาอยู่นั่นนะครับ นี่ กิ่ง ทำไว้หมดแล้วนะครับรอขนาดกิ่งอย่างเดียว ฝั่งทางนี้ก็จะเป็นเซลล์เนื้อเยื่อทั้งหมดเลยนะครับ โอ้ ไม่ใช่นะเป็น เนื้อเยื่อแค่ หนึ่งส่วนสามนะครับของลำต้น สามส่วนนี่คือเป็นซาก หมดเลยนะครับทางนี้เป็นซากหมดเลย เอาไว้หัดแกะซากมันๆเลยครับ นี่ซากจุกๆ ตรงนี้ก็มายืนเปรียบเทียบ กับลำตัวให้ดูแล้วนะครับ นี่มุดเข้ามาได้ไง ก็ค่อนข้างที่ใหญ่นะครับสองต้นนี้ โอเคเอาไปก่อนครับ แล้วตอนนี้ก็เป็นตะโกนะครับ จากชุมชน ในกลุ่ม บอนไซคำชีของเรานะครับ นี่ดูพัฒนาการ จากหัวเขียงก่อนครับ ต้นนี้เป็นต้นที่เลี้ยงสามลำ เลี้ยงกิ่งเลี้ยงลำต้นไปพร้อมๆกันนะครับ สาม ถึงสี่นะครับ ก็เลยทำให้ เดินช้าไปหน่อย แต่ถึงจะเดินช้ายังไงก็ยังเร็วอยู่ดีนะครับดู ยาวมากครับยาวขึ้นมา ใบฟูมาก ถ้าเลี้ยงเฉพาะลำต้นเมนหลักอย่างเดียวก็คงจะเร็วกว่านี้นะครับ แต่ทั้งทั้งที่เขาเลี้ยงทั้งสามอัน สามกิ่งสี่กิ่ง ก็ยังเร็วถึงขนาดนี้นะครับ ลำต้นเอ็นชายนะครับ นี่ เราได้ตรงนี้ออกมาเราตัดทิ้งนะครับ เราตัดส่วนนี้ออก เพื่อเปิด ด้านหน้านะครับ ส่วนเจ้านี้ก็เป็น สิ่งที่ได้มากับต้นไม้ตอนแรกนะครับเป็นธรรมชาติให้มาเท่านี้ เราก็มาเลี้ยงเอาตั้งแต่นี่นะครับขึ้นไป นี่ของเดิมเขา ดูเขียง กำไม่หุ้มนะครับ ตอนนี้ก็ใหญ่มากแล้วโอ้โหเท่า ใหญ่กว่าหัวแม่มือนะครับ ถือว่าเดินเร็วมาก นี่ครับเทียบกับตัวผมให้ดูนะครับ ใหญ่มาก เตี้ยล่ำดำคดนะครับ ตามสูตรเลย ก่อนนี้น่าจะอุ่นครับ อ้วนจริงๆ ฉ่ำๆนะครับต้นนี้ ส่วนเจ้าต้นนี้นะครับเห็นกันอยู่บ่อยๆแล้วนะครับ นี่ สวยมาก กิ่งนี้นะครับเพิ่งเสียบ อ๋อกิ่งนี้เราทาบนะครับไม่ใช่เสียบ เราทาบ แล้วก็ติดดีแล้ว แข็งแรงดี ยอดเราเปลี่ยนใจแล้วเปลี่ยนใจอีกครับสุดท้ายเราก็ใช้ยอดนี้เหมือนเดิม เลี้ยงให้เขาโต นี่ เปลี่ยนใจจากยอดนี้ เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาครับตอนนี้ ชัวร์นิ่งเลยครับคือ ตัวนี้น่าจะเป็นยอดแน่ๆนะครับรอขนาดกิ่ง ต้นนี้ก็น่าจะราคา สูงที่สุดในสวนเราแล้วนะครับ เพราะว่า ได้ขนาด จริงๆเรียว ค่อยๆเรียวลงไป ขนาดที่ค่อนข้างจะเป๊ะๆนะครับต้นนี้ ดูครับเทียบขนาดกับตัวผมนะครับโคตรใหญ่ คนเดียวยกไม่ขึ้นแน่ๆครับ ส่วนเจ้าต้นนี้ไม่นำเสนอให้นะครับเพราะว่า ยังถือว่า เป็นไม้ไซส์เล็กอยู่ ไม้ไซส์กลางๆนะครับ ไม่นำเสนอดีกว่า เป็นไม้ที่ดูครับกิ่งตกแบบนี้นะครับสไตล์ญี่ปุ่นนะครับ ต้นสุดท้ายนะครับ นี่ <coughs> เป็นต้นที่ขนาดใหญ่ที่ไม่ใหญ่มากเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ดูครับเทียบกับฝ่ามือ ไม่ใหญ่แต่ก็ใหญ่อยู่ เป็นต้นที่มีตำแหน่งครบ ทุกสัดส่วนเหมือนกัน รอแค่ ขนาดของกิ่งนะครับ นี่กิ่งหนึ่งกิ่งสองอันนี้กิ่งที่ได้มากับธรรมชาตินะครับ เราก็มาเรียงกิ่งเอา แบบนี้ครับ ต้นนี้ค่อนข้างที่จะ หวงนะครับ มีซากรอบๆสวยมาก ความคดโค้งอะไรได้หมดเลยครับ เป็นต้น ที่น่าจะ จบออกมาแล้ว สวย สวยมากๆนะครับ นี่นะครับเปรียบเทียบให้ดูกับ ลำตัว ค่อนข้างเป็นไงครับโคตรใหญ่ครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการพาทัวร์ ชมสวนนะครับ สำหรับต้นไม้ใหญ่ๆที่สวนเรามีนะครับ ในตอนนี้ ส่วนมากก็เป็นต้นมั่งคั่งนะครับ ต้นหมากเล็กหมากน้อย เพราะว่าพื้นที่เป็นพื้นที่ของต้นหมากเล็กหมากน้อยนะครับ ภาคอีสานนี่เยอะมากมุกดาหารก็เยอะเช่นกัน ส่วนจะมีเจ้าต้นตะโกมาแซมบ้างนะครับ ก็เล็กๆน้อยๆ เป็นต้นไม้ที่นำเข้ามาจาก ชุมชนอื่นนะครับ พื้นที่เขตจังหวัดอื่น ซื้อบ้างครับ ขุดบ้าง ตัวผมไม่ได้ขุดเองนะครับ เขาขุดมา ขายให้แล้วก็ซื้อเลยนะครับ ก็นำเข้ามาจากพื้นที่อื่น อ้อมีน้อยหน่อย ก็คงจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปแรกในการห่างหายไปนาน ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สนใจต้นไหนทักเข้ามาได้นะครับ กดไลค์กดแชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ เราด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ